มีเงินเหลือเก็บเดือนละ สองพัน จะออมก่อนหรือซื้อประกันให้แม่ดี เอ้า นะฮะ เงินออมกำลังเริ่มต้นเก็บนะ ยังไม่ถึงหนึ่งเดือนเลยค่ะ นะ แต่แม่ก็แก่แล้วกลัวไม่มีเงินฉุกเฉิน เอ๊ะ นะ ผมต้องคุยอย่างนี้ก่อนนะครับ ถามก่อนว่าทำไมจะซื้อประกันให้แม่ และซื้อประกันอะไร คนที่ควรจะซื้อประกันชีวิตก็คือคนที่ถ้าจากไปก่อนวัยอันควร แล้วมีโอกาสจะทิ้งภาระทางการเงินให้คนข้างหลัง หรือสอง บางคนเขาก็มีมุมคิดว่า ก็เอาทำประกันเอาไว้นะ ประกันชีวิตเอาไว้แม้จะแก่ตัวลงแล้วก็ทำไว้เผื่อเป็นค่าทำศพ คุณลองไปตอบคำถามผมสองคำถามนี้ดูแล้วกันว่านะ ถ้าเกิดว่าคุณแม่เกิดนะ โทษทีนะฮะ เกิดโชคร้ายจากไปเนี่ยนะฮะ ท่านทิ้งผลกระทบทางการเงินไว้ให้คนข้างหลังหรือเปล่า ถ้าไม่ใช่อ่ะประกันชีวิตก็อาจจะต้องวางลงไปนะครับ หรือถ้าท่านจากไปเราลูกๆนะสามารถดูแลจัดงานให้ท่านอย่างนะสมสมน้ำสมเนื้อสมหน้าสมตาได้หรือเปล่า ถ้าได้ก็คงอาจจะไม่จำเป็นก็ได้นะ คุณพ่อลูกสองหาเงินเข้าบ้านคนเดียว ถ้าคุณพ่อไม่อยู่ที่บ้านโอ้โห อาจจะถึงขั้นล้มระเนระนาดกันเลย เพราะว่าไม่มีใครหารายได้ส่งเข้ามาเลี้ยงดูอ่ะคนคนนี้เขามีสิทธิ์ มีความจำเป็นที่จะต้องซื้อประกันใช่ไหมฮะ ถ้าบอกว่าเป็นเด็กจบใหม่อายุ ยี่สิบสอง ปี นะฮะ เงินเดือนก็กินใช้คนเดียวให้พ่อแม่บ้างพอเป็นสัญลักษณ์แห่งความกตัญญูอะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ทำให้คุณแม่เดือดเรียกว่าเดือนไหนเกิดกินหมดไม่มีให้พ่อแม่พ่อแม่ก็ไม่ไม่ได้ว่าอะไรก็อยู่ได้ เห็นไหมคนคนนี้เขาอาจจะไม่เลือกทำประกันชีวิตของตัวเองก็ได้ เพราะเขายังไม่ได้มีภาระอะไร แต่ถ้าบอกว่า เอ่อเป็นประกันแบบอุบัติเหตุนะฮะ เป็นประกันอุบัติเหตุที่เรียกว่า พี เอ Personal Accident อย่างเงี้ยนะครับ เกิดกลัวคุณแม่เกิดอุบัติเหตุอะไรขึ้นมาปุ๊บ เอามันมันมีค่าใช้จ่าย หรือประกันสุขภาพ อ่ะ อันนี้ผมก็ก็เห็นด้วยนะฮะว่าโอเคเลย ยิ่งพอเราเริ่มสูงอายุขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเกิดโรคหรือเกิดอุบัติเหตุแม้กระทั่งการใช้ชีวิตประจำวันของเราได้ ไอ้แบบนี้ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเราอาจจะต้องเตรียมอะไรไว้สักหน่อย และนี่ผมถามเมื่อกี้คือให้เช็คความจำเป็นก่อน พอเช็คความจำเป็นบอกเอ้ยไอ้โค้ชที่จะซื้อคือประกันสุขภาพเนี่ยแล้วก็ดูแล้วมันก็จำเป็นว่ะ ถ้าถ้าเกิดว่า เอ่อเกิดเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ยนะทุกคนในบ้านก็เงินอาจจะไม่พอหรืออาจจะบริหารจัดการไม่ได้ หรือทำให้กระทบกระเทือนกับความมั่งคั่งอ้าวอย่างนี้นะก็เลือกทำประกันก่อนก็ได้